สัญลักษณ์ของซานฟราน
Powell Station ก็น่าจะเป็นสถานีนี้นี่คือ Powell Station
ตั๋ว ซื้อตั๋ว cable car นะคะ ตรงนี้เนี่ยค่ะ อันนี้เราจะขึ้น cable car 9 เหรียญ เริ่มต้นขบวน ตั๋วเราเนี่ยซื้อตั๋วแล้วนะ เดี๋ยวเราขึ้นเนี่ยเขาก็จะมานี่บนตรงนี้ manual ตรงนี้ นี่แหละหมุนหมุนแล้วนะยังใช้ระบบมืออยู่นะคะ เอ้ยเห็นไหมสองสาวสองสาวจากไทยแลนด์ระบบ manual นะคะ เออ
สวยนะ
โอ้ยขึ้นไปสุดเลยอ่ะ ขึ้นไปสุดเลยรถติด โอ้สวยมากเลยเส้นนี้ ลงไปว่าสวยมากเลยอ่ะ
Hey, jumping the gun a little bit,
แบบถนนขึ้นเขาอ่ะ
Yeah.
เราจับเต็งจับเน้นไว้จริงนะ
เออ สวยอ่ะ เดินมาขึ้นผิดที่หรือเปล่าเดินมาจากข้างล่างนี่น่ะโอ้โหเพื่อจะมาเช็คอินตรงนี้
Baby, I'm perfect for you. And if you like midnight driving with the windows down. And if you like going places we can't
เป็นฟันไฟ เราเดินมาจากข้างล่างเนี่ย เพื่อจะขึ้นมาเช็คอิน ตรงนี้โอ้ยเหนื่อย เห็นไหมถึงแล้วมาถึงแล้วนะคะ Lombard Street ซานฟรานซิสโก ดูสภาพตอนนี้นะคะ จากที่ใส่เสื้อแจ็คเก็ต ตอนนี้ร้อนแล้ว เดินขึ้นเขาค่ะจ้ะ ตอนนี้กำลังจะไป Swensen's สาขาแรก Swensen's original นะ ใช่ ขายดอกไม้ ในที่สุดก็มาถึงแล้วเมย์เอ้ย เดินไปกี่บล็อกเรา Swensen's สาขาแรก เดี๋ยวเห็นไหมเห็นไหมเห็นแล้ว Swensen's original สาขาแรก ของโลก โอ้โห ขายดี ลูกใหญ่มาก อร่อย อยู่หน้า Swensen's นั่งรอ Swensen's เปิดนะคะ คนแรกเลย คนที่สอง มาถึงแล้ว เชียร์ นะมาถึงแล้ว คุณเมย์ คุณรู้สึกยังไง
อร่อยจ้า
คุณเดินอ้อมขึ้นเนินลงเนินกี่รอบ
นับไม่ถ้วนเลย3 รอบ 4 รอบวนไปวนมาไม่รู้กี่บล็อก
เพื่อมาเจอเนี่ย
พอได้กินแล้วโอ้โห
ใช่ แล้วเข้าเป็นคนแรกเลยนะ <laughs> มารอครึ่งชั่วโมง นะไอศครีม original
Cousins to the 5 minutes later, stay
ตอนนี้เราจะไป Pier 39 นะคะ จะไปดูน้องอุ๋มอุ๋มนะคะ ต้องมาสุดสายมาลงตรงนี้นะ อ๋อ นี่ตรงนี้จะมาสุดสายนะคะ สุดสายก็จะไป Pier 39 แล้วนี่เป็นสายอาหารทะเลค่ะไป เดินเล่นชิวๆ ประมาณ นี่นะ เออ นี่แจก อันนี้มาแจกของนะคะ ประมาณอารมณ์โรงทานนะคะ แจกของ ที่เขาแจกเมื่อกี้เนี่ย อันนี้นะ ที่น้องๆเขาแจกเมื่อกี้นะ ไปแล้ว ไปแล้ว แจก ร้านขายของป่า ร้านขายของป่า สีสันซานฟรานซิสโก นี่ อันนี้คือซุปหอยนะคะ ซุปหอยค่ะ นี่เรามากินซีฟู้ดกันนะวันนี้ อันนี้ขึ้นชื่อเลยของที่ซานฟราน ตัวใหญ่มาก อ๋อ นั่นจะขึ้นเรือนั่น ตรงนั้นเห็นเกาะ เห็นเกาะอัลคาทราซไหม ใช่ ใช่ มองเห็นเกาะเลย เดี๋ยวเราซูมก่อนนะ เออ นี่ไง เป็นเกาะอัลคาทราซตรงนี้ เป็นตู้เย็น นี่ค่ะ เจอที่ไหน นี่ค่ะ เป็นท่าเรือ คุณเมย์อะ เมย์วันนี้ไปไหนต่อ เออ ไปที่โกลเด้นเกตเหรอ อยู่ตรงไหน อ๋อ มุม โอ้ นั่นเห็นไหม เรามองเห็นนั่นเห็นไหมที่นอน ตัวเล็กๆ เล็กๆ ใช่ ใช่ เออ โอเค ไป เออ ไป นี่เรามาเดิน นี่สวยมากเลยค่ะ เห็นน้อง เห็นน้องอุ๋งอิ๋งไหม อุ๋งอุ๋ง นี่ สิงโตทะเล เราก็จะมานอนพึ่งแดด เสียงร้อง น้องอุ๋งอุ๋งอุ๋ง อัลคาทราซ มองเห็นอัลคาทราซ สวย เนี่ยหมอกมาเต็มเลย เขาถึงว่ามันเป็นเมืองในหมอกเนาะ How much you buy? เกียดหมอกบังหมดเลย สวยจัง ถึงแล้วนะคะ Golden Gate Bridge ใช่ ไกลมากเนาะ เออ ซานฟรานซิสโก Golden Gate Bridge สวยมากเลย ใหญ่อลังการมาก ดูรถเมล์ซานฟราน อ๋อ เหรอ จริงเหรอ แสดงว่ามันต้องมีไอ้นั่น เทดดี้โจอะ นี่แหละ นั่นไง
Stone Town
นั่นไง Stone Town
หา Stone Town
เออ
หาตรงนั้นจ้ะ
อ๋อ ขึ้น
เห็นคำว่า Union Square เนาะ
อ๋อ
เราก็ขึ้นไป
อ๋อ เออ นั่นใช่ไหม
แต่เราจะมีปัญหาตอนออก
ซื้อการ์ดจ่าย รถมีสีสัน